อากาศแบบนี้มาลืมปมจินด้วยกันนะคะนิดนึงก็เอาไโอ้โหแล้วนะมาตหน้าค่เ้ยโอดีดีไปเดินกลับเดินกลับไปส่วนวิ่งได้ไหมคะได้ อ่ะเฮ <c oughs> ้ยลืมนีบ <c oughs> อ่าตีเลยต <c oughs> ่าเบิง <c oughs> เดินเข้าไปปอเดไปปอในใกล้ให้ไปปอมอง แล้วเธอก็ยิ้มมาไม่ไรครูต่างดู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 นี่มองครูต่างได้อดเดืดเดดเดือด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 เอดเดืือเดเเอดดอออ Bye, bing bye, mink, bye, mink, bye, bing bye, mink, bye.